ภูมิศาสตร์ ป.5 กับครูปิ้นเสนอตอน ปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน เตรียมความพร้อมรับความรู้เรียนสังคมแบบสนุกสุขใจสบายกายคลายกังวลไปกับครูปิ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคลาสเรียนของครูปิ้นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในรายวิชาภูมิศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้ครูปิ้นจะมีอะไรมาให้นักเรียนเรียนรู้นะคะ เราก็มาเริ่มเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำอะไรกันก็แล้วแต่นะคะครูปิ้นอยากให้นักเรียนเนี่ย ช่วยกันนะคะร่วมกันถอดรหัสภาพทั้ง 3 รหัสภาพนะคะ ที่ครูปิ้นเตรียมมาให้นักเรียนนะคะว่าถอดออกมาแล้วมันจะคือคำว่าอะไร เรามาเริ่มกันที่ภาพแรกก่อนค่ะ ภาพนี้นะคะ2พยางค์ค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องนะคะ เป็นคำว่าภูเขานั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรคะ มีหมีภูใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวอะไรคะ ควายนะคะ แล้วก็ชี้ไปที่เขาก็รวมกันเป็นภูเขานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะอย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นรหัสภาพที่2นะคะ อันนี้อาจจะต้องใช้ความรู้วิชาภาษาอังกฤษเข้ามาร่วมด้วยนะคะ มีใครรู้บ้างคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยนะคะคำว่า mother แปลว่าแม่นั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปอะไรคะ น้ำที่กำลังรินใส่แก้วเนาะ รวมกันเป็นแม่น้ำนั่นเองค่ะ อันนี้ภูเขา อันนี้แม่น้ำ และนี่จะเป็นอะไรนะ ภาพนี้ก็เป็น2พยางค์เช่นเดียวกัน ง่ายๆเลยเนาะ เพราะว่า2ภาพแรกเราผ่านมาแล้ว อันนี้เป็นคำว่า ดูให้ดีนะคะ ถูกต้องค่ะ คือคำว่าทำเลนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะ นี่เป็นแชทไลน์เนาะที่วงกลมคำว่าทำ ไหนมีใครเคยแชทไปหาเพื่อนบ้างว่าทำอะไรอยู่เธอ เป็นคำว่าทำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขนมเลนั่นเองค่ะ รวมกันเป็นคำว่าทำเล ทั้ง3รหัสภาพนี้นะคะ เดี๋ยวครูบินจะทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือคำว่าภูเขา แม่น้ำ ทำเล ทีนี้นักเรียนคิดว่าทั้ง3รหัสภาพนี้มันหมายถึงอะไรคะ เก่งมากเลย เป็นคำที่คุ้นๆเนาะ ก็คือคำว่าการตั้งถิ่นฐานนั่นเอง 3ภาพนี้กำลังจะสื่อเรื่องของการ ตั้งถิ่นฐานนั่นเองค่ะ และทีนี้เนี่ยถ้านักเรียนจะสร้างบ้านสักหลังนึงนะคะ นักเรียนจะเลือกไปสร้างบ้านบริเวณใดคะ ใกล้เซเว่น เพราะว่าจะได้มีความสะดวกสบาย น่าสนใจ ใกล้แหล่งน้ำ โอ้ อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ว้าวนะคะ ใกล้ทะเล เพราะว่าจะได้ตกปลาหมึก ตกกุ้งกินเลย โอ้โห พี่ป.5 ของคุณครูเนี่ยเก่งกันทุกคนเลยนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูจะพามาดูนี่เลย สมัยก่อนนะคะ เราเป็นมนุษย์ที่อะไรคะเร่ร่อนหาของป่านะคะ จากนั้นนะคะ มนุษย์ก็พัฒนากลายเป็นมนุษย์ที่เพาะปลูกนะคะ เลี้ยงสัตว์ได้แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกลายเป็นมนุษย์ที่สร้างที่อยู่อาศัยถาวรนะคะ บ้านหลายๆหลังมารวมกันนะคะ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ จนกลายมาเป็นชุมชน หมู่บ้านและก็เมืองนั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าอะไรบ้างคะที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน น้ำ อากาศ ถนน ถ้าตอบว่าอาหาร จะใช่ไหมนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกันค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานนั่นก็คือ ปัจจัยแรกนะคะก็คือปัจจัยทางธรรมชาตินั่นเองค่ะ อันแรกก็คือลักษณะภูมิประเทศนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็มักจะไปตั้งถิ่นฐานหรือว่าสร้างบ้านเนี่ยบริเวณที่มีความเป็นที่ราบนะคะ หรือว่าพื้นที่ที่เป็นที่ราบนั่นเอง อย่างเช่นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ เพราะว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความลาดชันไม่มากนะคะทำให้เหมาะกับการสร้างบ้านและก็เหมาะกับการประกอบอาชีพด้วย เพราะว่าบริเวณใกล้แหล่งน้ำเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ อย่างเช่นคำกล่าวที่ว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือลักษณะภูมิอากาศค่ะ ก็จะต้องอยู่ในลักษณะภูมิอากาศที่ไม่แปรปรวนนะคะ ไม่ร้อนจัดหรือว่าหนาวจัดค่ะ อย่างเช่นนะคะ บริเวณทะเลทรายมันร้อนมากเลยนะคะ มันแบบแห้งแล้งสุดๆเลยนะคะ มันก็ไม่เหมาะสมต่อการตั้งถิ่นฐานนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยดำรงชีวิตได้ยากค่ะ อันต่อมานะคะก็คือทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองค่ะ ก็อย่างเช่น ป่าไม้ ดิน แร่ธาตุนะคะ และ 3 อย่างนี้นะคะ หรือว่ารวมไปถึงอย่างอื่นๆด้วยเช่นกันที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย ก็มักจะมีอยู่นะคะ บริเวณดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ การมีทรัพยากรธรรมชาติสำคัญต่อการตั้งถิ่นฐานยังไง เพราะจะทำให้เรานะคะสามารถนำทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในการอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปีค่ะ อันต่อมานะคะก็คือภัยธรรมชาตินั่นเองค่ะ คิดง่ายๆเลยนะคะ ใครนะคะอยากจะไปตั้งบ้านนะคะ อยู่ที่แบบโอ้โหเสี่ยงภัยอันตรายมากเลย คือแบบวันนี้เข้าบ้านก็ไม่รู้ว่าสึนามิจะมาไหมดินโคลนจะถล่มไหมนะคะ อย่างเช่นในภาคเหนือค่ะ พื้นที่นะคะมีความแบบลาดชันนะคะ สูงนะคะ เป็นพื้นที่สูงแล้วก็มีความลาดชัน มีหุบเขาทิวเขานะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะเยอะเลยแทบได้ว่าทั้งภาคเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงต่อดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปตั้งบ้านหรือว่าตั้งที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นมันก็จะเสี่ยงภัยธรรมชาติใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็ เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยต้องคิดก่อนที่จะตั้งถิ่นฐานนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่2นะคะก็คือปัจจัยทางสังคมค่ะทำให้คนเนี่ยอยากจะอยู่รวมกันนะคะ อันแรกเลยก็คือจะต้องมีสภาพสังคมและวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนับถือศาสนาเหมือนกัน พูดภาษาเดียวกันนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือการมีวัฒนธรรมประเพณีแบบเดียวกันนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้ เราเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนี้ แล้วก็เราเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้ค่ะ เพราะว่าเราทำอะไรคล้ายๆเขาเหมือนๆกับเขานะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือการคมนาคมขนส่งค่ะ มันรวมไปถึงเรื่องความเจริญทางสังคม แล้วก็ความปลอดภัยมั่นคงในชีวิตด้วยนะคะนักเรียน อย่างเช่น ปัจจุบันนี้นะคะ เวลาคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนเนี่ยจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งหรือว่าสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องเลือกบริเวณที่ใกล้ถนนถูกไหมคะ ตรงนั้นใกล้ถนนหลักหรือเปล่า การเดินทางเป็นยังไงมันสะดวกหรือเปล่า ใกล้ห้างสรรพสินค้าไหม หรือว่าเป็นพื้นที่ยังไงแบบพื้นที่รกร้างหรือเปล่า มีบ้านเราหลังเดียวที่ตั้งอยู่ตรงนั้นมันก็จะทำให้เราเสี่ยงต่ออันตรายถูกไหมคะ โจรเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะต้องเลือกให้เหมาะสมนะคะ เพื่อจะให้มีความปลอดภัยมั่นคงในชีวิตนั่นเองค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือการประกอบอาชีพนั่นเองค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นภาพง่ายๆเลยนะคะ คุณครูเชื่อว่าในจังหวัดอ่างทองของเราเนี่ยต้องมีบางครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ไปทำงานอยู่ที่โรงงานในจังหวัดอยุธยานะคะ เพราะว่าอะไรคะ อยุธยาเนี่ยเป็นแหล่งนิคมอุตสาหกรรมนะคะ ขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ค่ะ คนนะคะก็เลยจะแห่แหนไปหางานทำที่อยุธยา อย่างเช่นเราอยู่อ่างทองใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะไม่ต้องอยู่หอเนาะไปกลับได้เพราะว่าอะไรคะมีรถโรงงานนะคะมารับเป็นจุดๆนะคะมารับหน้าบ้านเลยก็ว่าได้ถ้าบ้านบางคนติดถนนเนาะมันก็จะทำให้เนี่ยสะดวกต่อการเดินทางใช่ไหมคะแต่เทียบกันกับคนภาคอีสานสมมุติว่าเขาจะมาหางานทำใช่ไหมคะเขาก็ต้องหอบกระเป๋านะคะมาจากภาคอีสานของเขาเลยเพื่อมาหางานทำในแหล่งนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดอยุธยาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้อง เช่าหอถูกต้องค่ะเขาจะต้องเช่าหอนะคะหอก็ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะมันก็จะทำให้แบบว่าเหมือนไม่มีรถประจำทางผ่านเพราะว่ามันไกลนั่นเองค่ะไกลแหล่งอุตสาหกรรมนะคะเพราะฉะนั้นการประกอบอาชีพเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเลือกพื้นที่อยู่ได้เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงแหล่งที่มีแบบเช่นแหล่งนิคมอุตสาหกรรมที่คุณครูบอกนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวการที่เรามีพื้นที่อยู่ใกล้ๆนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการอะไรคะจ้างงานนะคะค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าเขาต้องการแรงงานและการที่เราอยู่ใกล้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางที่คุณครูได้กล่าวไปแล้วนะคะ และคุณครูนะคะก็มีใบงานมาให้นักเรียนทำด้วยค่ะ เดี๋ยวครูจะอธิบายนะคะ แล้วก็ชี้แจงนักเรียนจะได้ทำกันอย่างถูกต้องเนาะ คือใบงานนี้นะคะคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ เลือกภาพนะคะที่เหมาะสมต่อการตั้งถิ่นฐานนะคะ วิธีทำก็คือนักเรียนดูภาพใช่ไหมคะ ว่าภาพไหนเหมาะสมต่อการตั้งถิ่นฐาน จากนั้นนักเรียนก็เขียนว่าภาพที่สมมุติว่าเลือกภาพที่2นะคะ ก็เขียนภาพที่2ไป แล้วก็บอกเหตุผลนะคะที่เลือกภาพนี้ว่ามันเหมาะสมต่อการตั้งถิ่นฐานเพราะว่าอะไรนะคะ ถ้าในใบงานนะคะมองเห็นภาพไม่ชัดนะคะ ก็สามารถดูรูปใหญ่ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่ได้มามือเปล่าค่ะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ก็คือ บิงโกวัดดวง ผูกรวมปัจจัยการตั้งถิ่นฐานนั่นเองค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกกระดาษบิงโกนะคะ ก็คือกระดาษแผ่นนี้นะคะ ให้กับนักเรียนทุกคน จากนั้นนักเรียนเขียนชื่อเล่นของตนเองเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่งงกันว่าของใครเป็นของใครบ้างนะคะ เขียนชื่อเล่นของตนเองแล้วก็จะเห็นว่ามีอยู่ 9 ช่องนะคะ นักเรียนก็เอาคำทั้ง 9 คำนะคะ ไปใส่ในช่อง ไปเขียนใส่ในช่องนะคะ โดยที่คำไหนใส่ช่องไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่หัวใจนักเรียนเรียกร้องนะคะ ว่าอยากจะใส่ช่องไหน นี่ใส่กันเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคุณครูจะ ถามคำถามที่อยู่ในสายรุ้งนี้ แล้วนักเรียนก็ช่วยกันตอบ พอตอบปุ๊บคุณครูเฉลย ใครมีคำตอบนะคะ อยู่ช่องไหนนะคะ ก็กากบาทไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใครที่บิงโก3คนแรกนะคะ ก็เดี๋ยวมารับรางวัลจากคุณครูนะคะ หลังจบคาบค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ลักษณะภูมิประเทศที่เหมาะสมต่อการตั้งถิ่นฐานมากที่สุดคือบริเวณใดคะ ดูจากคำแล้ว ลักษณะที่ เหมาะสมต่อการตั้งถิ่นฐานมากที่สุดคือ ถูกต้องค่ะ ก็คือที่ราบลุ่มแม่น้ำนั่นเองนะคะ ใครมีคำว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำอยู่ช่องไหน กากบาทไปเลยค่ะ ข้อ2อย่างต่อเนื่องเนาะ การดำเนินชีวิตของมนุษย์เนี่ยเหมาะสมกับสภาพอากาศแบบใด อันนี้ครูปินเคยพูดไปแล้วใช่ไหมเมื่อต้นคาบ เหมาะสมกับสภาพอากาศแบบใดคะ ถูกต้องค่ะ ไม่ร้อนจัดไม่หนาวจัดนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรครูพี่ที่ครูปินบอก มันจะง่ายต่อการดำรงชีวิตแล้วก็ สบายต่อร่างกายของเราด้วยเนาะ จะได้ไม่เจ็บป่วยง่ายนั่นเองค่ะ ข้อ3ค่ะ ปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานก็คืออะไรนะ มันมีปัจจัยทางสังคมอะไรบ้างนะที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน เราลองดูนะคะ มีอะไรบ้าง ถูกต้องค่ะ ศาสนาและภาษานั่นเองนะคะ เพราะว่าศาสนาและภาษาเป็นปัจจัยทางสังคมนั่นเองค่ะ ข้อสีเขียวเลย ต่อไป ปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มีอะไรบ้าง อันนี้ใบ้ให้เป็นหัวข้อหลักใหญ่ๆ มีอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือปัจจัยทางธรรมชาติ แล้วก็ปัจจัยทางสังคมนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ ต่อเนื่องเลยค่ะ สีเหลือง คนมักจะไปประกอบอาชีพบริเวณใด อันนี้เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นิดๆเลย บริเวณไหนคะ บริเวณเมือง หรือว่านิคมอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ เด็กๆของครูปิ้น ต่อไปค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะเลือกอยู่ในชุมชนที่มีอะไรคะ มีอะไรนะ มีอะไร คนส่วนใหญ่ ถูกต้องค่ะ ก็คือมีถนนนั่นเองค่ะ ความปลอดภัยเป็นปัจจัยอะไรคะ ความปลอดภัยเป็นปัจจัยอะไรนะ เก่งมากๆเลยก็คือปัจจัยทางสังคมนั่นเองค่ะ ข้อรองสุดท้ายและ ทรัพยากรธรรมชาติมักมีอยู่บริเวณใดเป็นส่วนมากคะ มันก็เหลืออยู่ไม่กี่คำแล้วเนาะ ถูกต้องค่ะ ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ และเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ระดับความสูงของพื้นที่เป็นปัจจัยใดคะ ระดับความสูงของพื้นที่ ปัจจัยทาง ธรรมชาตินั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งกันมากเลยนะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ย อะไรคะ ขอให้ได้ ขอให้โดนกันทุกคนเลยนะคะ เก่งขนาดนี้สงสัยจะต้องมีรางวัลเพิ่มมากกว่า 3 รางวัลแล้ว จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมบิงโกวัดดวงผูกรวมปัจจัยการตั้งถิ่นฐาน แล้ววันนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรกันบ้างคะ ใช่เลยวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้อยู่เรื่องของ ปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ปัจจัยหลักๆด้วยกันก็คือ ปัจจัยทางธรรมชาติ แล้วก็ปัจจัยทางสังคม โดยที่ปัจจัยทางธรรมชาติเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ ทรัพยากรธรรมชาติ และก็ภัยธรรมชาตินะคะ ส่วนปัจจัยทางสังคมก็จะมีสภาพสังคมและวัฒนธรรม การคมนาคมขนส่ง และการประกอบอาชีพนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ คาบของครูปินนะคะ ก็ใกล้จะจบลงแล้วค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นั่งที่ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ หัวหน้าบอกค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ นักเรียนอย่าลืมส่งใบงานครูปิ้นกันนะ เอามาส่งด้วยนะคะ คาบต่อไปที่เราเจอกันสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ